กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตาร์ด้าชาแนล วี สอง เนาะครับผมเนาะ คุณตาเลี้ยงงัวครับผม ครั้งหนึ่งเพิ่นบอกเลขถือสองงวดสามงวดซ้อนๆกันครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ห่างหายไปเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ค่อยฝันว่าซั่นแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆได้ฟ้าวโทรมาหาพ่อเทืองกับบ่าวแอม บ่มาเอาไปบอกพี่บอกน้องแหน่ว่าซั่นเลขตัวเดียวหางเดียวเด้ คนเสียชีวิตใหม่ๆครับผม เพิ่นตายเป็นเดือนก่อนนี่ เพิ่นมาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายอย่าห่างไปฟังชัดๆจากปากคุณตาเลี้ยงงัวพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงงัวสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดี
ค่ะ
้
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายงวดเนาะบ่ได้มาหากันเนาะ
หลายงวดตอนฝัน้
โอ
จังไรเดี๋ยวมันก็เลยบ่ ได้บอกนะ
ครับ มันบ่เป็นตัวเลขบ่ที่เพิ่นฝันมา
บ่เป็นตัวเลขฝันกับฝันมาลองปองแปงไป
เนี่ยบัดนี้มื้อนี้โทรไปหานี่มีตัวเลขแม่นบ่งวดนี้
โอ้มันบอกคักแท้ไร้
โอ
หมอนี่คือบอกคักแท้ว่ะจังว่าโทรหาพ่อใหญ่เที่ยงก็น่าว่ะ บอกว่าแอมน้ำเด้อก็เลยว่านะ
ครับ
ฝันว่าจังซี่เนาะ <coughs> ในความฝันนั่นฝันว่า เลยไปส่งสการเขา ว่าซั่นซะ
ส่งสการ
เออในความฝันนั่น เออบาดนี้ไปส่งสการเขา ก็เลยมานอนนะ
ครับ
เออ แต่ความจริงนั่นฝันบ่ได้ไปส่งสการได้ไปอีหลีแต่นะ
ความเป็นจริงก็ได้ไปส่งสการอีหลี
ไปอีหลี
อืม
เออบัดเทื่อนี้ก็พอดีมานอน นอนแล้วก็เลยฝันเนาะ
ครับ
ฝันว่าจักเขาพากันเฮ็ดอีหยังดอกเป็นบนบนอยู่ โตเลยลุกไปซองเบิ่งในความฝันนั่นนะ คนหลายแท้ๆได้
อืม
บัดเทื่อนี่ก็เลยว่าพากันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดซะมาคือหลายก็หลอกก็เลือก พ่อใหญ่นั่นว่าหน้าตานี่ล่ะว่า
ครับผม
หมอหนึ่งนั่นว่าโอ้ย เฮ็ดเวียกซอยเฮินว่าซั่นเฮ็ดเวียกคือเฮ็ดงานแม่นบ่ภาษาบ้านเฮานี่เฮ็ดเวียกเขาเว้านะ
แม่นเวลามีการมีงานชาวบ้านก็สิมาช่วยกันจั่งซี้เนาะ
เออเขามาซอยกันบัดหานี่ก็เลย ผู้เพิ่นตายไปส่งสการเพิ่นมันเพิ่นเลย ยืนอยู่หัวกำแพงปูนเขาน่ะนะ หลุดควักมือวับวับอยู่
ควักผู้ใด
จักมันควักผู้ไรบาดนี่พ่อใหญ่ก็เลยเนี่ยเห็นว่าควักกูบ่ขึ้นมาในความฝันนะ
ครับ
ตาก็ได้ย่างเข้าไปหา เจ้าควักผู้ไรควักพ่อใหญ่ละว่าซั่น
อืม
บาดนี่มาสังกาสังเกิงปั๊บกูคือจังไดไปส่งสการแล้วเราตายแล้วตัวนี่คือว่า
คนผู้นี้
คนผู้นี้
อืม
ตาก็คือสิญาติอยู่นะหมู่เขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นแซวๆอยู่เป็นบนๆอยู่ว่านกลางกันคนว่า
อื ม ครับ
บัดเที่ยวนี้ เราเลยว่าจังซี่ พ่อใหญ่ว่าซั่น ข้อยสิเอาโชคมาให้เจ้าสี่หกเด้องวดสิมานี้แล้วว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่ได้
อืม
ว่าคือจะมาคือบอกคักแท้ก็ยังว่า เป็นโตเลยสี่หกแล้วว่า
สี่หกหางเดียวเลย
สี่ หางเดียวเลย
อืม
สี่หกพ่อใหญ่ว่าซั่น
เพิ่น เพิ่น เพิ่นตายไปโดนแล้วบ่ครับคนผู้นี้
ตายบ่โดนเลยตายประมาณจักเกือบเดือนนี่ละประมาณนี้ละ
อืม
เออสิบกูมื้อเช้ากูมื้อนี่ละว่าง่ายืๆซะ
อ มเดือนก่อนนี่
เออ
เดือนมีนา อ๋อ
หรือเพิ่นสิมาเบิ่งเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำหมู่นั้นบ่ว่าแนมไปเพิ่นเห็นยืนอยู่อิงหัวกำแพงเขาอยู่นั่นนะ
อืม ควักไวๆอยู่
เออควักก้อยไว้อยู่ว่านี่มาแม่นเราควักกูหรือควักไผขึ้นว่าตานี่ก็เลยย่างเข้าไปหา เออ
อืม
บาดนี้เราก็เลยบอกว่า งวดนี้สี่หกเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่น
โตเดียวแขนๆเลยเนาะ
เตโตเดียวเลยยังว่าโอ้ปัญหานี่พ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อขึ้นโอ้กูคือฝันคักแท้เลยมาเว้าให้ลูกให้เต้าฟังนั่นนะว่า
ครับผม
ครับผม
พ่อใหญ่นั่นมาบอกเด็กกูตัวนี้ว่า บอกตัวไรสี่หกก็เลยบอกกับลูกกันนะ
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่าสิลองเบิ่งอยู่ทางลูกนั่นว่าทางพ่อใหญ่ว่ากูก็สิลองมันคือกันแล้วบัดอยู่บ่ไรก็เลยโทรหาพ่อใหญ่เที่ยงซะแล้วเว้ยบาดนี้
เลขงามเด้เนาะสี่หกเนาะ
ครับ
งวดก่อนนี่หกแฮ่งมาหลายเดะอาจสิยังตัวหนึ่งก็ได้เดะ
ครับ
บ่แน่เด้เนาะ
ครับ เพราะว่างวดก่อนหกหลายแรง มาเต็มเลยหก อาจจะยังเหลือไว้จักตัวก็ได้
จักไปจังไดล่ะบัดนี้ความฝันบ่ลำบ่ปล่อยไปก็ได้หูเมื่อขึ้นนะ
อืม
เออโอ้ฝันคักขันแน่แท้ว่ะบอกเป็นตนเป็นโตคักอีหลีเว้ย
ครับ
นี่บ่ว่ามันสิมีโศกบ่จังว่าว่าก็เลยมาอยู่บ่ไหลโทรหาพ่อใหญ่เฟืองก็น่าว่า
ตายใหม่ๆหมาดๆเนาะบ่าว
ครับ
เออ
แอมเนาะ
ครับผม แม่น เพิ่นมาให้โชคแล้วล่ะครับ
ซ้ำนี่ล่ะความฝันก็หลาย
สามตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่เพิ่นก็บ่ว่าจังได
ครับ
<laughs> แน่ เอฟ ซี มันสิว่าอีกแล้วเพิ่นให้สองตัวก็อยากได้สามตัวมันสิว่าอีกแล้ว <laughs> อ๋อเพิ่นให้แต่หางเดียวเลยคือสี่หก
เพิ่นบ่บอก แม่น
เลขตัวเดียวหางเดียวห่วยแต่ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ไปซื้อสี่หกก็อย่าลืมสี่เก้านำเด้อครับผมท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> อ้าวถามหยังอีกบ่าวแอม
ครับผม อัน ก็บ่มีหยังครับ บ่มีหยัง เป็นเจ้าที่เจ้าทางก็สิบ่มาบ่ครับ
<laughs>
เจ้าที่เจ้าทางฮิมมุ
บ่บ่
บุงฮิมมูลนั่นน่ะครับ
บ่บ่บ่ฝันเกี่ยวเลย
อืม
มิด
ครับ เจ้าปู่เจ้า
ฝันเห็นแต่ผู้
อืม
หยังก็บ่มาเนาะ
นี่ติเฮ้อบ่มา
ครับ
ฝันเห็นแต่ผู้ไปส่งสการนี่ล่ะ
อื
อืม ครับผม
ม
เออก็จังว่ามาบอกเลขพร้อม โตก็ว่าห่วยคือจังตายแล้วกูเลยไปส่งปัสการอยู่มันคือมายืนควักไวๆอยู่จังซี่น้อคือว่านะ
ครับผม
เออเพิ่นก็เลยบอกเลขสี่หก
อืม
เท่านี้ล่ะ
อายุผู้เพิ่นเสียนั่นจักปีล่ะครับ
ว่าคนแก่ได้
อืม
คนประมาณเจ็ดเลยแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
คนแก่แล้วล่ะคนมีอายุแล้ว
ครับ
บ่เอาอยู่ละเอาตัวเพิ่นบอกนี่ละ
เอาแต่เพิ่นบอกนี่ล่ะครับจ้ะ
เพอเพิ่นบอกเป็นตัวปานนี้
สี่หกครับ อ่ะ
สี่หก สี่หกเด้อครับผมท่านผู้ชม
ถือเลยครับ
แต่ว่าพอเที่ยงว่าหกกับเก้ามักเป็นตัวเดียวกันเด้อครับผมถ้าซื้อสี่หกก็ให้ซื้อสี่เก้านำเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็คงสิฮู้จักอยู่ดอกนะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอ่ะลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเพิ่นเสียชีวิตอีหลีคุณตาท่านนี่เพิ่นเสียชีวิตอีหลีตาเลี้ยงงัวก็เลยได้ไปส่งสการ
ถือให้เอฟ ซีเบิ่ง เอายับลงมาจักหน่อยครับเออ
แต่ว่าส่งสการนี่มันก็หลายมื้อละครับแต่ว่าเพิ่งมานอนฝันมานอนฝันของงวดวันที่สิบหกเมษายนครับผมฝันเมื่อคืนหมาดๆเพิ่นมาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวบ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมคนเพิ่งเสียไปบ่ทันโดนครับผมอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เนาะเห็นว่าไปร่วมร่วมการร่วมงานไปซอยการซอยงานเพิ่นอ่ะไผมักก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมมักค่อยจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะเพราะเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของงวดวันที่สิบหกเมษายนแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณตาเหลียงง้อหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าอย่าฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพระเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา